ช่วง 40 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์สวยหรูครั้งใหญ่ ด้วยการสื่อสารแบบไร้พรมแดน หรือที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ แต่การแบ่งชนชั้นกันในสังคมนั้นยังคงดำรงอยู่ กระแสโลกาภิวัตน์ยิ่งทำให้สิทธิ์ในการเข้าถึงระบบการศึกษา เพื่อรับใช้ชีวิตและสังคมอย่างเหมาะสมของคนในชุมชนนั้นหมดไป การมองย้อนถึงปัญหาของคนจนเมืองที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐ โดยศึกษาผ่านกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมของมูลนิธิดวงประทีปในช่วง 40 ปีที่ผ่านมานั้น พบว่า นโยบายของรัฐได้มุ่งพัฒนาประเทศจากสังคมเกษตรกรรมไปสู่อุตสาหกรรม ทำให้เกิดช่องว่างทางสังคม รัฐให้ความสำคัญกับการจัดสรรทรัพยากรเพื่อการลงทุนภาคอุตสาหกรรม ภาคเกษตรถูกละเลย มีผลกระทบให้เกษตรกรจากภาคชนบท มุ่งอพยพเข้าเมือง เพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า สำหรับคนจนที่ขาดโอกาสทางสังคมและไร้การศึกษาแล้ว สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือ การขายแรงงานราคาถูกในย่านขนส่งสินค้าท่าเรือคลองเตย เป็นกำลังสนับสนุนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมอย่างรวดเร็ว บริเวณย่านท่าเรือคลองเตย ที่ผู้คนอยู่รวมกันตามอัตภาพอย่างแออัด ที่อยู่อาศัยทำด้วยเศษไม้ สังกะสีผุเก่า รอบๆเต็มไปด้วยน้ำครำ ลักษณะทางกายภาพไม่ถูกสุขลักษณะ ชีวิตความเป็นอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานของคนทั่วไป มีแต่คนจนเมืองเท่านั้นที่อยู่ได้ เพราะไม่มีทางเลือก บริเวณนั้นได้รับการเรียกขานว่าสลัมคลองเตย โรงเรียนหมู่บ้านพัฒนา เป็นคุณูปการและรากฐานทางการศึกษาของเด็กในชุมชนแออัด ที่เกิดจากโรงเรียนวันละบาท ที่ครูประทีปและครูมิ่งพรอึ้งทรงธรรม ได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2511 เพื่อการดูแลและให้การศึกษาเด็กที่เป็นลูกหลานของกรรมกรหาเช้ากินค่ำ จนเธอได้รับการขนานนามว่านางฟ้าสลัม เพราะโรงเรียนวันละบาทเสมือนแสงเทียนที่จุดประกายในความมืด ให้คนจนได้เห็นแสงสว่างในการก้าวเดินไปข้างหน้า เป็นการแบ่งปันความศรัทธาและอาทรต่อคนจนด้วยกัน ในปีพุทธศักราช 2514 การท่าเรือข่มขู่เพื่อขับไล่ชาวชุมชนแออัดคลองเตยให้ออกไปจากพื้นที่ เพราะต้องการใช้ที่ดินในการขยายกิจการ จึงเกิดการรวมตัวกันของชาวชุมชนแออัดคลองเตย ภายใต้การนำของครูประทีปเพื่อเจรจาต่อรองแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ระบบการเคลื่อนไหวในช่วงแรกเป็นการเจรจาต่อรองกับรัฐบาลแต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก โรงเรียนวันละบาทไม่ได้รับการรับรองตามกฎหมาย กลายเป็นโรงเรียนเถื่อน แต่พลังและกระบวนการต่อสู้ของชาวชุมชนได้เผยแพร่ต่อสาธารณะ ทำให้มีผู้คนจากภายนอกให้กำลังใจและสนับสนุนกิจกรรมการเคลื่อนไหวอย่างล้นหลาม ต่อต้านการกระทำของรัฐบาลกับโรงเรียนวันละบาท จนในปี 2519 จึงได้รับการยอมรับโอนให้เป็นโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ในปี 2521 ครูประทีปอึ้งทรงธรรม ได้รับรางวัลแม็กไซไซสาขาบริการชุมชนจากประเทศฟิลิปปินส์เป็นเงินจำนวน 20,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยในสมัยนั้น 402,800 บาท เธอได้นำเงินจำนวนนี้มาก่อตั้งมูลนิธิดวงประทีป ซึ่งดวงประทีปหมายถึงแสงไฟแห่งความสว่าง ภายใต้สัญลักษณ์เปลวไฟล้อมรอบดอเด็ก ด้วยเจตนารมณ์ที่ต้องการสร้างองค์กรที่ให้การศึกษาและพัฒนาเด็กด้อยโอกาสในสังคม ณ วันนี้พัฒนาการการเคลื่อนไหวของชุมชนแออัด ได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยแรงสนับสนุนจากสังคม ผู้คนในสังคมที่ตระหนักอยากให้ปัญหาคนจนเมืองได้รับการแก้ไขอย่างมากมาย รูปแบบการดำเนินงานของมูลนิธิดวงประทีปตั้งแต่ปี 2521 เป็นต้นมานั้น มูลนิธิมีเจตนารมณ์ที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของชาวชุมชน ร่วมแก้ปัญหาของตนเอง ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี สามารถพึ่งพิงตัวเองได้ ไม่เป็นภาระให้กับส่วนรวม โดยมีโครงการเพื่อแก้ปัญหาของชุมชนมากกว่า 17 โครงการ ในเดือนธันวาคม 2547 ได้เกิดอุบัติภัยทางธรรมชาติ แผ่นดินไหวใต้ทะเลที่ทางฝั่งอันดามัน มีผู้คนเสียชีวิตและสูญหายเป็นจำนวนมาก อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยของมูลนิธิดวงประทีปและเยาวชนโครงการสู่ชีวิตใหม่จังหวัดชุมพร ได้เร่งรุดไปยังที่เกิดเหตุ ให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิตและค้นหาศพ ตลอดจนสร้างห้องสมุดของเล่น เพื่อฟื้นฟูบำบัดให้กับเด็กที่ได้รับผลกระทบ ได้คลายความโศกเศร้าและความทรงจำอันเสมือนฝันร้าย มูลนิธิดวงประทีปมีโครงการซึ่งแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม โดยจัดลำดับความสำคัญตามวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. การแก้ปัญหาของคนจนเมืองผ่านกิจกรรมทางการศึกษา มูลนิธิได้ก่อตั้งโครงการโรงเรียนอนุบาล โครงการทุนศึกษา โครงการศิลปะเด็ก โครงการการศึกษาพิเศษ โครงการเยาวชนสตรี โครงการห้องสมุดของเล่น โครงการนิทานคาราวาน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แสดงละครหุ่นทั้งในพื้นที่กรุงเทพ และช่วยเหลือเด็กที่ได้รับผลกระทบจากภัยสึนามิจังหวัดพังงา 2. กิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมองค์กรชุมชนให้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของตนเอง ได้แก่ โครงการส่งเสริมองค์กรชุมชน สหกรณ์บริการเพื่อการพัฒนา กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมคลองเตย โครงการอนุบาลชุมชนและอาหารกลางวัน และโครงการพัฒนาเยาวชน 3. กิจกรรมเพื่อสร้างทางเลือกทางการศึกษาในการพัฒนาคุณภาพชีวิต คือโครงการควบคุมและป้องกันโรคเอดส์ ซึ่งเป็นโครงการแรกของประเทศไทย ที่สร้างผลสะเทือนให้เกิดการรณรงค์และทำให้คนตระหนักถึงภัยของโรคเอดส์ เป็นโครงการที่บุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านการให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ติดเชื้อ HIV โครงการสู่ชีวิตใหม่จังหวัดชุมพร เป็นศูนย์ฟื้นฟูบำบัดเยาวชนชายที่ติดยาเสพติด โดยใช้วิธีธรรมชาติบำบัด โครงการสู่ชีวิตใหม่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นศูนย์ฟื้นฟูบำบัดเยาวชนหญิงที่ประสบปัญหายาเสพติด ปัญหาครอบครัว และขยายกิจกรรมเป็นบ้านพักสำหรับเด็กเล็กที่ประสบปัญหาอื่นๆ ศูนย์ทั้งสองแห่งได้เปิดโอกาสและทางเลือกให้เด็กได้มีอนาคต โครงการผู้พิการและผู้สูงอายุ เป็นโครงการที่ให้ความช่วยเหลือผู้พิการและผู้สูงอายุในชุมชนแออัดบนพื้นฐานของปัจจัย 4 4. กิจกรรมให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินและบรรเทาสาธารณภัย ได้แก่ โครงการควบคุมและป้องกันอัคคีภัย เป็นโครงการที่รณรงค์การป้องกันไฟไหม้และช่วยเหลือดับเพลิงในชุมชนแออัด นอกจากนี้ยังมีโครงการฟื้นฟูพื้นที่ธรณีพิบัติให้กับผู้ประสบภัยสึนามิ กิจกรรมบ้านทานน้ำใจเป็นที่พักสำหรับเด็กกำพร้าผู้ประสบภัยสึนามิ และเป็นศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิของชุมชน ตลอดจนเป็นศูนย์ศิลปะบำบัดสำหรับเด็ก เราอาจกล่าวได้ว่า รูปธรรมความสำเร็จของกิจกรรมนั้นมีหลายกรณี เช่น ลินดาเป็นเด็กเร่ร่อน ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง อาศัยรถบรรทุกสินค้าในย่านท่าเรือคลองเตยเป็นที่หลับนอน เธอได้รับการช่วยเหลือให้เข้าไปอยู่ในโครงการสู่ชีวิตใหม่ จังหวัดกาญจนบุรี ได้เรียนหนังสือ มีชีวิตปกติสุขอย่างเด็กทั่วไป ปั้น วัยรุ่นที่ติดยาเสพติด ได้รับการบำบัดฟื้นฟูจากโครงการสู่ชีวิตใหม่จังหวัดชุมพร เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิต พร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตในครอบครัวอีกครั้ง ณ บ้านพรุเตียว จังหวัดพังงา ได้รับผลกระทบจากสึนามิ ได้รับการบำบัดฟื้นฟูเยียวยา ได้รับการฝึกทักษะและพัฒนาอาชีพ ทุกคนมีรอยยิ้มตลอดจนเด็กๆได้กลับมามีชีวิตอันสดใสอีกครั้ง อาจกล่าวได้ว่า มูลนิธิดวงประทีปมีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหาอันซับซ้อนและรุนแรงของสังคม เพื่อให้เกิดสวัสดิการสังคมแก่คนจน ซึ่งเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง นอกจากนี้ มูลนิธิยังได้ทำความเข้าใจกับสังคมเสียใหม่ว่า คนจนเมืองเป็นเพียงผลพวงของปัญหาจากนโยบายอันผิดพลาดของรัฐ มูลนิธิมีความมุ่งมั่น และมีเป้าหมายการทำงานที่ชัดเจนในการแก้ปัญหา เพื่อคนด้อยโอกาสได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา เราจึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิดวงประทีปในการแก้ปัญหาคนยากจน ให้สังคมมีความเท่าเทียม ซึ่งเป็นอุดมการณ์ร่วมทางสังคมที่เจิดจ้าอยู่ในใจของทุกๆคน